สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fishing MN นะครับผม
Okay.
วันนี้เราจะมาตีปลาชะโดกันนะครับ มาตีปลาชะโดที่ เบิงนะครับ เป็นขุมน้ำนะครับผมโอ้ยลมลื่น สักครู่นะครับ วันนี้เราจะมาตีชะโดที่ขุมน้ำกระทู้นะครับผม เป็นขุมน้ำใหญ่นะครับ หมายสวยด้วย เดี๋ยวเราพาลงไปดูกัน โอ้ยเหนื่อยนะครับ วันนี้ผมตกทั้งชะโดและเหยื่อสดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันบ้างหรือเปล่านะครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อปักนะครับผมกับลอกไดว่าทาทูล่านะ โอเคไปโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตีเหยื่อปักกันดูนะครับตอนนี้ ตรงนี้ผมได้ทำการตกปลาดุกเกี่ยวสดไว้นะครับเหยื่อตรงนี้นะครับ ดูไม้แรกกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะ ปลาดุกยังดิ้นๆอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม ปลาดุกซิ่งนะปลาดุกซิ่ง โอเค คันที่ผมใช้เป็นคัน MT Tackle นะครับเวท 87 เองนะครับเวทตีปลาช่อนทั่วไป งานปลาช่อนนะครับผม นี่เรากอมาเรื่อยอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ไม่รู้วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับตอนนี้ฝนก็ตกนะครับคุณผู้ชมครับ ฝนตกค่อนข้างจะหนักด้วยนะครับ ฝนตกฝนตก ช่วงนี้ห่างหายไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่ามีงานทำนะครับผม ทำงานทำอะไรนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาว่างมาตกสักเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวเราจะมีแผนว่าจะไปบ่อกระพงอีกประมาณอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้า2 อาทิตย์ ไปบ่อกระพงนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า จะมันและสนุกแค่ไหนนะครับที่บ่อกระพงนะ อาจจะไม่ได้ค่อยมาตีปลาช่อนแบบนี้บ่อยๆนะครับ อาจจะไปเล่นงานกระพงแทน โอเค โอเคเมื่อกี้โดนแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเราตีเลาะริมขอบมานะครับเมื่อกี้ ตีมุมนี้เลยนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนนะ ยกไปเลย โอเค นี่นะครับเดี๋ยว gripper นึงนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมชะโดไซส์สวยนะ โอ้ชะโดตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราครีมปลดก่อน นี่นะครับเมื่อกี้เราโดนมานะครับตัวนี้นะครับ ไซส์กำลังดีนะชะโด โดนกับเหยื่อปลั๊กนะ เหยื่อปลั๊กของค่ายอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับโดนเหยื่อปลั๊กนะครับตัวนี้เลย นี่ครับปลาชะโด นี่นะครับไซส์สวยนะครับไซส์โลได้นะครับไซส์โลไซส์โลนะประมาณนี้ นี่เลย นี่นะครับกัดเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ นี่
อีกสักพักก็ได้กัดมือเธอแล้ว
สักพักจะได้กัดมือผมแล้วนะครับถ้ายังจับแบบนี้อยู่นะครับ นี่นะครับเรา คันที่เราใช้วันนี้เป็น คัน MT Tackle นะครับผมนี่เลย กับคัน กับรอก ชิมาโน่ ไดว่า ทาดูล่านะครับผม นี่เลย ไซส์สวยนะตัวนี้ ไซส์สวยมาก นะครับใหญ่เลยนะ